เก้าอี้ใหม่ดีไหมลูก ดีแบบนี้แหละครูแต้มกับ teacher จิมก็เดินง่าย การแข่งขันคู่ที่สองเริ่มขึ้นฝ่ายหญิงส่งตัวแทนสองคนคือหนึ่งคุณมาลิสองคุณริต้าฝ่ายชายส่งตัวแทนมาสองคนคือหนึ่งคุณ คุณคุณสองกันกรรมการทุกคนเงียบ ชี้ตามเดี๋ยวต่อไปเป็นทีของนักเรียนบ้าง ผู้แข่งขันพร้อมหรือยัง ผู้แข่งขันพร้อมหรือยัง โอเค คุณการคุณพร้อมไหมคะ บอสกัน สาม เงียบลูกเงียบ สาม สอง หนึ่ง ตัดสินให้ยังไงที่เจ้าจิม ยังตัดสินไม่ได้เตรียมคู่ต่อไป ไม่ฝึกอ่านบรรทัดที่สองพร้อมครูแต้มก่อนเร็ว ต่อไปจะแข่งขันบรรทัดที่สองนะเตรียม อ่าแป้ง ครูอยู่นี่ โดนแน่แป้ง กลับไปให้แม่ตีสสาธุบรรทัดที่สองลูก เตรียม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  บรรทัดที่สองอ่านทั้งห้อง สามสี่ หัวปลีเช้าตรู่น้ำเน่าอีกหนึ่งรอบลูก ไหว้ พระ หัวปลี เช้าตรู่น้ำเน่าบรรทัดที่หนึ่งลูก บรรทัดที่สองลูก จริงไม่สนใจคุณแต่ระวังนะจริงนะ อ่าระวังดอโอเนาะ บรรทัดที่สามพร้อมหรือยัง ไปกันเลย สามสี่ยาคา ไกวเปร เนื้อวัว ใช่ไหมอีกหนึ่งรอบลูก ยาคา ไกวเปร เนื้อวัว ใช่ไหมอ่านเองสามสี่ บรรทัดที่สองสามสี่ บรรทัดที่หนึ่งค่ะลูก